오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남.
สวัสดีสวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะฮะ ก็อยู่กับเกม Mad Father นะฮะ part ที่หกกันแล้วนะฮะหกหรือหกเขาละ <coughs> เจ้าวะ หลังจาก part ที่สี่นะฮะ ห้องสี่ห้องสี่ห้องที่งงนะฮะ ก็มาต่อกันเลยนะฮะ มา fucking roll ปู baby ทำอะไรเบาๆดิ baby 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 โอ้ โอ้ เป็นไร เอ่อ but ฮิตแมนสี่เจ็ดไมล์แล้วครับ เอาเราไปซ้ำแล้วครับเรียบร้อยครับ เราก็ระลึกถึง ระลึกเลยอะ เบื่อจริงเลยคันนี้ เดินวน ย่ำคำผม ไอ้ยะ หยุดเดี๋ยวนี้ กูเวียนหัวมาแล้ว กูเวียนหัวมาแล้วไอ้ยะ ไอ้ยะนะฮะ ชื่อจริงเขาชื่อไอ้ยะนะฮะไม่ใช่ไอ้ยะนะไอ้ยะนะฮะ แม่นี่นมใหญ่จริง นมใหญ่จริงอะไรจริง เออไอ้เหี้ย โอ้ อ้าว ตกใจครับ ตบแม่งเบย อ้าวอีกตุ๊ด อ้าว เอาน้ำหอมแม่ไปแล้วครับ เอาอีเด็กตุ๊ดเอาน้ำหอมแม่กูไป The dog The dog อีเด็กตุ๊ด โอ้เอ้ยเอ้ยไม่หนูกัดวะ เสีย ไอ้ย่าไอ้ย่าเร็วๆไอ้ย่า โอ้ยรอดมึง save เบย จะขึ้นไป save อะไรวะ โอเค นี่เปิดได้แล้ว อ่ะ อ่ะ เข้ามาสิเข้ามาหาฉัน อ่ะ เออนี่ตบหน้าแม่ง <laughs> ดูไปรอบๆสิฉันเก็บไว้เลยน้องแม่กูขึ้นมาเอา อะไรวะเนี่ย ไปดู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  เออ เฮ้น้ำหอมแม่เย็ด โอ้ยโอ้ยโอ้ยลุกลุกลุกวิ่งแล้วลุกลุกลุก ลุกเอ้ยลุกลุกลุก ขอขอไม่ขอมีขอมีขอ มีเฮมีเฮ เงียบแล้วมึง เซฟ จะขึ้นไปเซฟมีอะไรไม่ไรจะ ไม่ได้เล่นนานนะเบอร์เบอร์เคอร์บี้ สัตว์เอ้ย ขอใช้หน่อยนะแม่ ซิงซิง เฮ้ย กลิ่นหอมเลยมึง โอเค หนูไม่กล้ายุ่งหนูไม่กล้ายุ่ง โด หนูไม่กล้ายุ่งเฮ้ย โอ้ เปิดดิ ประตูมันจะปิดโอ้อนุได้โอเค เฮ้ยกรีนเสียงอะไร ไปเลยลูกไปเลยลูกอุ้ย อุ้ย เสียวเยี่ยตดตดเลือด คุย เรียกเขาว่าอีกา อ่ะนอนได้ด้วยเหรอ เฮียนอนรอเวลาลูกมันเข้าตลอดเวลาลูกเอ้ย เฮ้ยเออเฮ้ยเจ้า เฮีย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เซฟก่อนเผื่อช็อต บุดกันไปเลยลูก โอ้วิ่งลูกวิ่ง โอ้ย สัตว์เอ้ย อ๋อหาย โอ้ยเอ้ย หยุดแม่งหยุดแม่ง อุ้ยโอ้ยลูก กระจอกไม่ละมึงอะ โอ้เอ้า เออ ทำไมฉันเข้าไปไม่ได้ เธอไม่มีวันเข้าไปได้หรอก ฮะใครพูดนะใคร เสียงมึงเหรออุ้ย น่ากลัวสัส อ้าวนั่งคุยมันเฉยเลย ทำไมฉันเข้าไปไม่ได้ ฉันไม่ให้เข้า ทำไมอ่ะ The best ไม่ใช่เข้าฉันไม่ให้เข้า เด็กตุ๊ด ที่ผมอ่าน ที่ผมอ่านเอาข่าวมาเมื่อกี้ก็คือ มันบอกว่า ถ้าทำลายตุ๊กตานี้ได้ก็คือจะเปิดประกันมาเรียนหายไปเลยอ่ะ เธอเชื่อมันเหรอ เธอเชื่อมันเหรอ เออเงียบเก็บตุ๊กตามาครับนี่ ตุ๊กตา ไปหาเด็กลูกตุ๊ดนี่ต่อ อ้าว เยส เซฟ เฮ้ย ดับไฟ เอาอีกแล้วใช้ ไลท์อะ ตกเลย เตอเตอ มีเรดมีเรดเย็ดมีเรด ต้องใช้ความเงียบ เงียบเงียบไป มีเรดมีเรด เงียบเงียบเงียบ มาปุ๊บออกมาเลย Spirit Spirit Yeah Spirit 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 ไป Spirit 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 ใจเย็นไว้ลูกใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้ลูกใจเย็นไว้ แป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ช่วยแม่มาแม่ยึดแม่ อย่าลืม โอเค เฮ้ย โอ้ย แม่ง เซฟสัตว์ อะไรวะนะ อะไรวะน่ะ โอ้ เอา ไม่แทงตัวเองตาย เพื่ออะไร อ้าว อะไรอะ ไม่ได้ ต้องใช้แฟกที่อะไรอยู่ เฮ้ย The key ฮะใครมา ใครมาวะ เฮ้ยไม่ The key มันมา มันมากับความมืด แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร มันมากับความมืด คืออะไร อะไรมากับความมืด ไม่รู้อะว่ามันมืด เอ๊ะหมาเลวเว้ย เฮ้ยไม่เห็นโง่ โอเค อ่าใช่ไหมน่าจะได้ ก็ได้อยู่นะ หาข้าวสารไปวางด้วยก็ใช้ได้อยู่นะจะไม่ฉันไม่ตก ฉันจะได้ไม่ตก นี่ <laughs> เฮ้ย อุ้ยชิบหายแล้วไงล่ะ มาแล้วเออ กูพลาดได้ไง ไอ้เหี้ย กูพลาดได้อย่างไร เออลูกเอ้ยลูกเอ้ย เออลูกเอ้ยลูกเอ้ย พลาดได้อย่างไร เฮ้ย เอ้ย ตีเออ แปะ เสียบ ไอ้สมึงไอ้สัตว์ หรือยำ เซฟเซฟ เซฟ ล็อก ลีลาทำไมล่ะลูกเอ้ย เออจริงด้วยวะ อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะช่างแหว เอ้า อะไรวะเนี่ย อ๋อ เรื่องนี้ถนัดเลยครับ อ่ะเชี่ย บอกมึงถนัดไอ้สัตว์ เราจะใส่ตาทีหลังครับ ตามาแกะ โอเค เส้นผมขน เส้นผมนะ เอาเหี้ย มันรูปเราไม่ใช่เหรอครับ เราไม่มีตาหนึ่งข้างอะ ไม่เดียว เย่ ต่อเสร็จแล้วอ่ะ น้ำตาไหลครับ เจออย่างนี้เขา ขนลุกเลยมึง แย่ เฮ้ย ทีเนี้ย ดึง เป็นยังไงวะ อ้าว เอ้ยต้นไม้แบบแฮร์รี่พอตเตอร์ เออถึงก็ ตายเลยแบบตายเบย ตายเฉยเลยอะแล้ว เหี้ย ไม่เอา อ้าว อ้าวไอสัตว์ยกได้ โอ้ เห็นหมาเมื่อกี้ไหมครับ เนี่ย วางไง ดึงแม่ง อ๋อไม่ฉลาดอยู่วะ มันใช่อ่ะ เอื้ออ้าว ตายคู่เลย ไอ้เหี้ยแม่ง ตายคู่เลยไอ้ดอย ทำไมวะ มีเรดมีเรด นี่ไปทำอะไรวะ มันต้องเดินกลับไปวะ มีเรสมีเรส มีเรสมีเรส ลงมาเนี่ย ไม่จบกันอีกไอ้สัส ไอ้เหี้ย เย็ดแม่ เชี่ยทำควยอะไรเนี่ย ไอ้สัสเอ้ย ให้กูหาไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้สัส เอ๊ะ อ๋อเอาคอมมาตีเฟรง อ๋อโอเคครับ อ๋อ นี่อุดเสียงมาครับ อุดหูอุดหูครับที่อุดหู มึงตายแหละไอ้เหี้ยหมาเร็ว ดึงแม่ง เย็ด มีเรสมีเรส ขึ้นไม่ทำไรฉันใช่ไหม อ้าวเหี้ย เสร็จกู ต่อยหน่อย เสร็จกูสัส มีเรสมีเรส อ่ะจบเลยก็ได้นะฮะเนี่ย โอ้ เซฟก่อน อ่ะจบเลยก็ได้ครับวันเนี้ย โอ้ยเหี้ย โว้ย เฮ้ย ดูเปิด เลือดไหลนอง ไอ้เย็ดแม่ ไอ้เหี้ยไม่น่าเลยสัตว์เอ้ย อะไรสัตว์ขนลุกมาเลยเหี้ย แม่งเอ้ยแม่ เข้าตัวนี้แน่เลยสัตว์ ไอ้ยะ ไม่ใช่ใช่อ้าว โอ้พระเจ้า อะไรอ่ะ ลูกตาเหรอ ลูกตาไฟ กลางเดือด อ่ะ อ๋อ เอานะ นะ ฉัน มึงทำอะไร หยุดหยุดอย่าอย่าขว้างกูไป สอบหยุด เนอะ หยุดเดี๋ยวนี้ฉันมีวันฝึกตัวแกแม่ ไม่ เออ ตาย จบเลยครับจบเลย ไปแล้วครับโชคดี โชคดีบาย ข้างนอกมันจะนั่นอีกอ๋อตายหมดครับ เย็ดแม่งสบายนะครับ ไม่ต้องละเหี้ยเนี้ย สดเลยสดโอ้ย เชียเสียวตกชิบหาย เชียแมวตายดินได้สัตว์ นี่ น่าจะจบแล้วนะ เชียนี่ก็ยังไม่เลิกไอ้สัตว์ เอียใช่ใช่ เอา นี่ถึงแล้ว ฮิตแมนไว้แล้ว ฮิตแมนสี่สิบเจ็ดไอ้โล้นตลอดกาลนะ ถ้าเธอเข้าไปแล้วไม่ได้กลับมาใหม่ เห็นไหม ว่าอะไรว่าว่าเธอจะเข้าไปใช่ไหมถ้าเข้าไปจะไม่ได้ออกมานะอะไรปานนั้นนะ โอเค อย่าเข้าไปเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ะให้เลยครับ ให้เลยฉันอ๋อมันเป็นน้ำยาน้ำวิเศษ ที่สามารถ กลิ่นมันแม่ละโอ้เชี่ยแม่ง มีเซฟวะ โอเคครับเราจะไม่ยังไม่เข้าไปครับ มาต่อกัน part หน้าครับกับ Hitman สิบเจ็ดและ ไอ้ย่าใช่ใช่นะฮะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย